เห็น 57บ่ครับ
กระดาษก็ได้เนาะขึ้น
ผมคุยเห็น57
อุ้ย
อุ้ย
ใจหมดเลย
เห็นแล้ว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาตามโค้งสุดท้ายนะคะของอาจารย์จเด็ดนะคะ ได้ข่าวว่าอาจารย์จเด็ดนะคะ ฝันดีนะคะ โค้งสุดท้ายเห็นว่าฝันดีมากเลยนะคะ 1 ตุลาคม 2567 นะคะ หลังจากที่มาทำพิธีนะคะ ขอตัวเลขนะที่ปู่องค์ดำนะคะ ที่ศาลปู่องค์ดำเนาะวันนี้นะคะมาย้ำโค้งสุดท้ายเลยนะคะวันที่ 30 แล้วนะคะพรุ่งนี้ก็
พระธรรม
ได้
พระสงฆ์
ถึงเวลาที่จะมีโชคมีลาภกันเนาะที่จะได้เห็นหน้าตาเศรษฐีคนใหม่นะคะเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาฟังฝันนะคะโค้งสุดท้ายของอาจารย์จเด็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปรอติดตามกันเลยนะคะ
ขอสวดมนต์ภาวนา มอบถวายแก่ภูมิที่ภูมิทาง คุณแม่ สาธุ
วันนี้นะคะอาจารย์จเด็ดเนาะก็จะได้ทำพิธีนะคะ
ปิดไฟอยู่บ้าน
ปิดไฟ
ปิดไฟนะจ๊ะ
ดูนะครับ
ตอนนี้ปิดไฟแล้วทำพิธีเนาะ มองตัวเลขนะคะ ฟ้าก็ร้องนะตอนนี้
ฝนเพิ่งหยุดเนาะ
ใช่ฝนเพิ่งหยุดไป
โอ้ เสียงฟ้าร้อง
ฟ้าร้องใหญ่
ใครเห็นเป็นตัวไหนนะทุกท่าน
มองมาก เสียงอะไร
เดี๋ยวลุ้นดูนะว่าจะมีตัวเลขไหนบ้างนะคะ
ใครเห็นเลขอะไรบ้าง
ตัวเลขอาจจะขึ้นมาในกระดาษก็ได้
เห็น 57บ่ครับ
ขึ้น
ผมคุยเห็น57
อุ้ย
ใจหมดเลย
เห็นแล้ว
เปิดไฟบ่ครับอาจารย์
เห็นแล้ว
เสียงปลั๊กไฟ
โอ้นะครับผมเห็นไง
ตกใจหมดเลย
เห็นบ่ครับท่านผู้ชมเห็นผมบ่
เมื่อสักครู่ได้ทำการปิดไฟแล้วก็ทำพิธีเนาะดูเลขที่กระดาษนะคะ เมื่อสักครู่ใครเห็นตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวรออาจารย์จะเด็ดเขียน
ชัดเจนเลยว่า
ในกระดาษให้นะคะ
ชัดมากชัดมาก
หาเช้ากินค่ำอาศัยว่าอยู่กับ <coughs> วัดกับว่า รับใช้พระพุทธศาสนา สิ่งใดที่เป็นบุญญาธิการบารมีที่ลูกขอไว้ทางโชคทางลาภ เพื่อว่าไม่ <coughs> นำมาไว้วาระจะตังวา มานิวาทนังวาปิชังวาอัตถังวาปัตถังวาเยหิเยหิระกัจเจยะอิตินิมานะมามิหัง ก็ขอให้น้องทองไหลมาโชคลาภก็ดีก็ขอให้ผู้ข้าทำสำเร็จสำเร็จเด้อปู่เด้อ ขอให้ <coughs> บ่ว่าลูกสิอยู่ทั้งสี่ทิศและแปดทิศ บ่ว่าลูกสิอยู่บนบกหรือบนอากาศ ก็ขอให้ท่านดูแล ก็ขอให้ช่วยลูกด้วย ครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ ว่า <coughs> บางคนก็อยากจะถามเนาะ บางทีว่าอาจารย์มาแนวใด
ครับ
อาจารย์มามื้อนี้อาจารย์ก็ได้มาสวด
ครับ
เสริมบารมี หรือว่าขอปู่เพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
เพราะว่ามาเสริมฐานบุญ เพื่อว่าหนุนพ่อศาลแม่ศาล ก็ได้มาเบิ่งเลขจากขันน้ำมนต์ ว่าเลขที่เพิ่นให้ไปนั่นยังอยู่ตัวเก่าอยู่บ่
ครับ
บางหันอาจารย์ก็เบิ่งไปตามภาษาอาจารย์นั่นล่ะเนาะ
ครับ
บางทีก็ได้ อาจารย์ก็เลยเบิ่งก็อาจารย์ก็ได้เห็นอยู่
ครับ
เพราะว่าก็ได้เห็น บางคนอาจสิมึงบ่ออกบอกบ่ถืก แต่ด้วยความว่าอาจารย์อยู่ในพิธีแบบนี้ อาจารย์ก็เลยบอกว่าอาจารย์ก็ขอฝากเป็นโชคเป็นลาภเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ
พี่น้องมีโชคมีลาภ
สาธุ
ผู้ใดที่ยังมึงอยู่ก็ดีหรือว่าชมอยู่ก็ดี
ครับ
อยู่ไกลอยู่ใกล้ ผู้ใดมีกินมีใช้ก็ขอให้มีตลอดปีตลอดไป ขอให้โชคชัย มื้ออื่นก็ขอให้ได้ให้ดีเด้อ
ครับ
ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆ
ครับ
ส่วนมื้อนี้อาจารย์ก็บ่มีหยัง
ครับ
อาจารย์ก็นั่งรถมา ฝนก็ตก เสื้อผ้าก็เปียกหมด กับปู่อยู่วันที่ 26 ตัวเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
26 เป็นวันพฤหัส อาจารย์ก็ได้มาขอโชค ปู่เพิ่นก็ให้ไปแล้วล่ะ แต่ว่าอาจารย์ก็เลยอยากสิมาฝากตัวเลข ครับ หรือว่าอยากสิมาย้ำตัวเลขให้พี่น้องว่า เอ้ย ตัวใดดีเนาะ หรือว่าอาจารย์ก็ยัง <coughs> อยากใส่พี่ให้น้องเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
เพื่อว่าเป็นสิริมงคล
ในช่วงโค้งสุดท้าย
เป็นโค้งสุดท้าย
ครับ
สำหรับผู้ใดที่ได้ชมอยู่หรือว่าได้เห็นอาจารย์ที่ได้มาในสถานที่นี้ อาจารย์ก็ขอฝากเลขมงคลของอาจารย์เนาะ
ครับ
เป็นแนวทางเพื่อไปหาหยิบลอตเตอรี่สักใบสองใบเพื่อมีโชคมีชัย ผู้ใดมักก็เอาไปพิจารณาเด้อ
ครับ
คันผู้ใดบ่มักก็ผ่านก็ได้ เพราะว่าอาจารย์ก็ยังเป็นคนผู้น้อยอยู่ อาจารย์ก็เลยบอกว่ามื้อนี้อาจารย์ก็มี <coughs> แนวทางดีๆให้อยู่ ก็เลยบอกว่า แต่ว่าก่อนอาจารย์สิมานี่
ครับ
อาจารย์ก็ได้ฝัน อาจารย์ก็ฝัน ฝันเห็นงู ครับ อาจารย์จะเล่าให้ฟัง
ครับ
อาจารย์โดนๆก็ยังสิฝันเทื่อ ก็บ่แม่นคิดว่าอยากฝันก็ฝัน บ่แม่นนี่เด้ อาจารย์ก็ฝัน ฝันว่า คือยังอาจารย์กำลังลุ้นเลขหรือว่ามึงเลขอยู่ บาดที่นี่มีคนน่ะ เอาช้าง เอาม้า เอารถไถมาให้
อืม
อาจารย์ก็เลยว่าห้วยคือเอามาให้อาจารย์ล่ะนะว่ามีคนเอาช้างมาให้กับรถไถ
ครับ
แล้วกับม้าขาวอาจารย์ก็เลยว่าห้วยมันเป็นอหย่างน้ออาจารย์ก็เลยว่าห้วยคือเอามาให้อาจารย์ล่ะพะนะว่าเลยว่าเอาไว้รถอาจารย์ก็เลยว่าจั่งซั้นบาดที่นี่ก็เลยลุกออกไปฆ่าแต่คุยเรื่องช้างกับม้าครับนี่บัดนี้ก็เลยกลับขึ้นมาถามเขา ว่าเลขออกตัวใดล่ะพะนะว่าบัดนี้เขาก็เลยบอกว่าเลขออกแล้วบัดนี้เขาก็เลยบอกมาอ๋อเลขออกอาจารย์ก็ดีใจครับพะนะว่าเลขจังไดมาออก
อืม
ออกที่อาจารย์มาขอกับเลขขันน้ำมนต์พอดี ตรงกันกับความฝันกับเลขขันน้ำมนต์ของอาจารย์
ครับ โอ
อาจารย์ก็ดีใจครับบาดที่นี่อาจารย์ก็เลยนอนต่อไปอีกอาจารย์ก็เลยมาฝันอีกฝันซ้ำต่อกันนั่นแหละฝันว่างูเขียวเหลี่ยมโยบโยบอยู่งูเขียว
้ ครับ อืม
มาเกาะนำผ้าอาจารย์นี่แหละ
ครับ
อาจารย์ก็เลยว่าเอ๊ะฝันเห็นงูมันจะเป็นยังไงเนาะก็เลยว่าสั่นงูเขียวเหลี่ยมยบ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 อยู่คือจังเป็นเพชรเจ็ดสีนี่แหละ
ครับ
แต่เป็นงูเขียวอาจารย์ก็เลยว่าจำได้ว่าพี่น้องที่อาจารย์เคยฝันว่าพี่น้องเคยได้กินต้มงูเหลี่ยมเนาะ
ครับ
เที่ยหนึ่งแล้วก็ฝันว่าอาจารย์เห็นงูมาเห็นงูใหญ่
ครับ
อาจารย์ก็เลยเอาไม้ไปเคลียร์เลขก็มันก็เข้า
อืม
นะ
ฝันเห็นงูมักสิออก
แม่นมานี่งวดนี้อาจารย์ก็ฝันเห็นงูอีก
ครับ
แล้วก็ฝันว่ามีคนเอาช้างเอาม้ามาให้
อืม
นั่นแหละอาจารย์ฝันกับรถไถมานะอาจารย์ก็เลยว่าโอ้บ่แม่นปู่เพิ่นมาบอกว่าปู่เพิ่นให้โชคว่าก็เลยคิดว่าจังซี่ล่ะแต่ว่าอาจารย์ก็สิบอกเลขในความฝันที่ว่าเพราะว่าเลขที่ว่าออกแล้วเนาะ
ครับ ครับ
แต่มื้อนี้อาจารย์ก็เลยมาส่องเลขมึงมามึงกับปู่ว่าเลขมันสิยังอยู่ยังเคลื่อนยังหยังบ่แต่ว่าสำหรับอาจารย์อาจารย์ก็เฮ็ดไปตามแนวทางของอาจารย์น่ะเนาะ
ครับ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าคันผู้ใดยังเชื่อมั่นในตัวอาจารย์อยู่
อืม
หรือว่าก็เอาไปพิจารณามึงเด้องวดนี้อาจารย์ก็ให้เป็นเพียงแนวทางหรือว่าให้เป็นไปหาหยิบลอตเตอรี่มึงจะได้โชคได้ลาภ
ครับ ครับ
อาจารย์ก็บ่ฮู้คือกันละว่าเลขสิออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับเดี๋ยวสิให้อาจารย์เขียนให้เลยเนาะว่าเห็นในเปลวเทียนบนหนึ่งนะครับแล้วครับ
ก็เลยว่า ครับ เพราะว่า
ตัวเก่านำเนาะครับ กระดาษหน่อยคุณ กระดาษหน่อย
อ่ะ นาทีระทึกใจนะครับ
อาจารย์มาลงเฮ็ดขันน้ำมนต์กับปู่
ห่วย
ครับ
อาจารย์ก็เลยบอกว่านี่บางทีก็อาจารย์ก็เลยบอกว่าเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์ที่อาจารย์
เทื่อแรกเนาะ
เตรียมแคปนะคะ เดี๋ยวอาจารย์หันมาเนาะ
นี่ก็เป็นงวดที่เท่าไหร่ล่ะสิไปเนี่ย งวดที่สาม
ที่สาม
ครับ งวดที่สามครับอาจารย์
จะเข้างวดที่สาม
นี่เป็นเลข
เลขขันน้ำมนต์
เลขขันน้ำมนต์
ครับ
ตอนแรกเลยเนาะ
แม่นวันที่ 26
ครับ
26 วันศุกร์บ่ค่ะ
มาเฮ็ดวันที่ 26 ที่ผ่านมา
ครับ อันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์ที่ปู่เพิ่นให้นะ
อันนี้เลขขันน้ำมนต์นะทุกท่าน
นี่เพิ่นสิวงกลมให้นะครับ
ตัวเลขเม็ดเดียวให้นะครับงวดนี้
เน้นๆ เลย
เน้น
52 722 75
แล้ว
ครับ
อาจารย์ก็เลยว่า มันตรงกับเลขขันน้ำมนต์ของอาจารย์พอดี อาจารย์ก็เลยว่าอาจารย์ก็ดีใจเนาะ
ตรง
อันนี้นี่
เพิ่นว่าเลขออกแล้ว ออกแล้ว
แม่น เดี๋ยวอาจารย์นี่วงกลมให้ครับ
ขอปากกาเนี่ยเพิ่นนะ เดียวสองตัว สองตัวไม่เป็นรองใคร
เตรียมแคปเม็ดเดียวนะคะ
งวดที่
พี่น้องนะครับผม
จะบะเชงเลยครับ
จะบะเชง
สองตัวเด่นๆ นะ เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
16 19
เม็ดเดียว เม็ดเดียว 16 19 นะคะ เลขกัน 12 15 นะคะเนาะ
โอเคครับอาจารย์ครับ
เลยบอกอาจารย์
เดี๋ยวรอดูเลขที่ส่องกระดาษนะคะ เปลวเทียนนะคะ
เห็นเป็นอะไรบอกผม เออ
นั่น
75 ครับ
7557 นะครับท่านผู้ชม เป็นเพื่อนกันกับผมนะครับ เป็นเพื่อนกับผมตัวเดียวเลย
นี่
เลย
วงกลมให้แล้วครับ
75
โอ้ นะครับ 7557 ที่ดีนะครับท่านผู้ชมเนาะ
วงกลมให้นะคะ
ตรงที่
วงกลมให้ 75 เลย
มักแต่เสียงหัวเราะ
ออกบ่ ผมฟังออกอยู่
ไปนำกันเบิดมื้อคือหัวเราะกันจังซั่น
คนเลยครับ มีได้แคป
อ่ะ แคปเอานะคะ
เอาแคปมาเลยนะครับโอ้ย
แคปเนาะ
นะครับ นี่ 7557
ตัววงกลมมาให้เม็ดเดียวเน้นๆ
75 นี่คือเห็นในกระดาษเมื่อสักครู่นะคะ
ในขันน้ำมนต์เปลวเทียนว่าหันเนาะ
ค่ะ
ผม
โอ้ย นะครับ
วงกลม 7
ตรงกับเลขขันน้ำมนต์ด้วย
เดี๋ยวผมสิแคปลงเดียวให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกจักเทื่อหนึ่ง
เมื่อสักครู่นะคะ อาจารย์จเด็จก็ได้ทำพิธีนะคะ ส่องกระดาษนะคะ จากเปลวเทียนนะคะ ก็ตรงกับเลขขันน้ำมนต์นะคะ ที่เลข 75 นะคะ อาจารย์จเด็จก็วงกลมสีแดงให้นะคะ แล้วก็มีเม็ดเดียวนะคะ 16 19 ด้วยนะคะเนาะ ลองแคปหน้าจอแล้วก็ไปตัดเล่นดูนะคะเนาะ เผื่อมีตัวไหนตรงใจ FC นะคะเนาะ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ 1 ตุลาคม 2567 นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภกันทุกทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ